ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนปาปากวิทยา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนปาปากวิทยา
โรงเรียนปาปากวิทยามีจำนวนสุขาทั้งหมด สี่สิบหก ห้อง แบ่งเป็นสุขาหญิงจำนวน ยี่สิบแปด ห้อง สุขาชายจำนวน สิบแปด ห้อง มีการดูแลปรับปรุงและซ่อมแซมอยู่เสมอ และนอกจากนี้โรงเรียนของเรายังมีห้องน้ำสำหรับเพศทางเลือก เหมาะสำหรับการใช้สุขาของเพศทางเลือก มีจำนวน สอง ห้อง
มีการปฏิบัติตามหลัก ห้า ส คือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม ตามกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีนโยบายการศึกษา และแนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย สุขาดีมีความสุข เสริมสร้างสุขลักษณะ และมีความปลอดภัย สะอาด ไม่สกปรก ไม่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ ไม่มีแหล่งสะสมเชื้อโรค มีถังขยะสำหรับทิ้งกระดาษชำระ มีแสงสว่างเพียงพอ และมีการทำความสะอาดห้องน้ำทุกวัน
สะดวก โรงเรียนของเรามีห้องน้ำแบบนั่งยองและแบบชักโครก และมีอ่างล้างมือที่เพียงพอต่อการใช้งาน สบาย โรงเรียนของเราคุณครูและนักเรียนสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ สุขาลักษณะ โรงเรียนของเรามีอ่างล้างมือ สบู่ล้างมือ กระดาษชำระ และถังขยะ
สวยงาม ห้องน้ำโรงเรียนของเรามีความสวยงาม มีความใสสะอาด ปราศจากสิ่งสกปรก มีกระจกที่ใสสะอาด หลังจากที่ได้เข้าห้องน้ำโรงเรียน ผมรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมาก เพราะว่าทางโรงเรียนให้ความสำคัญของความปลอดภัย
และความสะอาดของห้องน้ำทำให้โรงเรียนของเรามีมาตรฐานที่ดี และเด็กๆ ก็พร้อมที่จะใช้ห้องน้ำอย่างมีความสุข โรงเรียนปาปากวิทยาขอขอบคุณครับ
โรงเรียนปาปากวิทยาขอขอบคุณค่ะ